มาถึงสักทีกับภาคสุดท้ายของซีรีส์ F.E.A.R. หรือในชื่อของ F.E.A.R. 3 ใครที่ยังไม่เคยดูผมรีวิวภาคหนึ่งกับภาคสองก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับเผื่อใครที่ขี้เกียจหาผมจะเอาลิงก์มาใส่ใต้ description เหมือนเดิมแต่ส่วนใครที่ดูแล้วแล้วกำลังรอรีวิวภาคสุดท้ายนี้อยู่ก็จัดไปกันแบบเบิ่มๆกันไปเลยที่ผ่านมาผมชมไปว่าภาคแรกระบบ เอ ไอ และก็ gunfight โคตรเด็ดส่วนในภาคสองถึงระบบจากภาคแรกจะโดนตัดออกไปแต่เกมก็ยังสนุกแต่กับภาคสามที่เป็นภาคสุดท้ายนี่ล่ะมันยังคงรักษามาตรฐานที่ควรค่าแก่การซื้อมาเล่นได้แค่ไหนหรือว่ามันจะเป็นภาคปิดท้ายไตรภาคที่น่าผิดหวังกันแน่เอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับ F.E.A.R. 3 ที่ผมเพิ่งไปเล่นมาผมไปเจออะไรมาบ้างมารับชมกันได้เลยครับ เนื้อเรื่องของ F.E.A.R. 3 จะเป็นเรื่องราวที่สานต่อมาจากภาคหนึ่งและก็ภาคสองเป็นเวลาเก้าเดือนเนื้อเรื่องในภาคนี้จะเริ่มต้นที่ Point Man ตัวเอกจากภาคแรกนั้นได้ถูกจับกุมตัวและกำลังถูกรีดเร้นความลับอะไรบางอย่างแต่ในขณะนั้นเองเฟเทลที่ได้ฟื้นคืนจากความตายก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและเข้าช่วยเหลือ Point Man จนรอดมาได้นั่นจึงเป็นโอกาสที่ Point Man จะได้หลบหนีออกจากคุกแห่งนี้เพื่อกลับไปสมทบกับอดีตหน่วย F.E.A.R. ที่ยังเหลือรอดอยู่อีกครั้งถึงแม้จะเปิดเรื่องมาได้งงๆแล้วก็ดูตลกไปหน่อยแต่นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ F.E.A.R. 3 นั่นเอง สำหรับเนื้อเรื่องในภาคนี้ผมขอ spoil เนื้อหากับภาคหนึ่งและก็ภาคสองนิดนึงถ้าเกิดไม่ spoil ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดถึงเนื้อเรื่องในภาคนี้ยังไงเหมือนกันเพราะมันต่อเนื่องกันแบบจริงจังมากเริ่มต้นจากความสัมพันธ์ของ Point Man และก็ Fettel ทั้งสองคนนี้มันเป็นพี่น้องกันโดนจับมาทดลองในแลบเดียวกันเพียงแค่ว่า Point Man เป็นผลงานที่ล้มเหลวแต่ก็มีประสาทสัมผัสที่ฉับไวกว่าคนปกติหรือที่เราเห็นกันในรูปแบบของพลัง slow motion ส่วนเฟเทลนั้นเป็นผู้ที่มีพลังจิตแข็งแกร่งทาง เอ ที ซี ก็เลยจับไปทดลองเป็น host สำหรับควบคุมทหารโคลนนิ่งส่วนเรื่องที่ว่าทำไมเฟเทลนั้นกลับมาได้ทั้งๆที่โดนเจือนไปแล้วในภาคหนึ่งอันนี้ใน ดี แอล ซี ภาคสองจะมีเฉลยแต่ก็เพราะเป็นแบบนั้นแหละถึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมอันมาถึงตามมาหลอน Point Man ทั้งเกมเพราะจริงๆแล้วนี่คือเกมครอบครัวไม่มีอะไรจะสำคัญและก็แข็งแกร่งไปกว่าครอบครัวอีกแล้วไม่เชื่อไปถามพี่ดอมดู ส่วนถ้าจะถามว่าเนื้อเรื่องในภาคนี้มันสนุกไหมผมก็ต้องขอบอกเลยว่ามันปิดไตรภาคได้โอเคเลยในภาคนี้มันไม่มีอะไรซับซ้อนแบบในภาคก่อนๆแบบที่อันมาจะโผล่มาทำไมนักหนาหลายๆอย่างมันมีเหตุผลรองรับและก็คลี่คลายทุกอย่างมันจะเน้นไปที่เรื่องราวว่าที่จริงแล้วเป้าหมายของ Point Man และก็ Fettel คืออะไรแล้วทำไมหรือว่าเพราะอะไรสองคนนี้ถึงได้กลับมาร่วมมือกันในฐานะพี่น้องได้อีกครั้งรวมไปถึงอะไรหลายๆอย่างในภาคสองที่มันค้างคาอยู่มันก็เอามาเฉลยในภาคนี้ทั้งหมดถ้าคุณไม่เคยเล่นสองภาคแรกมาก่อนผมบอกเลยว่าคุณงงแน่นอนแต่ถ้าเกิดเคยเล่นมาแล้วผมก็อยากจะอวยว่าภาคนี้เขาทำเนื้อเรื่องได้เทพจริงๆนะไม่สิต้องเรียกว่าทั้งสามภาคนี้มันคือเนื้อเรื่องต่อเนื่องที่ทำให้ซีรีส์นี้มันสนุกสุดๆมันไม่กาวไม่เชยตรงไหนที่มันทำหลอนมันก็จัดเต็มในเรื่องความหลอนตรงไหนที่มันเร้าใจมันก็จัดหนักซะจนไม่อยากจะเลิกเล่นแถมในภาคนี้มันก็เป็นภาคแรกที่มีวิดีโอ cutscene แบบจริงจังมีการเห็นหน้าตาท่าทางตัวละครทำให้เราเข้าใจกับสิ่งที่เกมเล่าได้มากขึ้นไม่เหมือนกับภาคก่อนที่แบบทำอะไรก็ไม่รู้ถ้าเกิดฟังไม่ออกแปลไม่ทันคืองงแดกแน่นอน รวมๆแล้วคือผมชอบมากสำหรับเนื้อเรื่องของเกมนี้ แต่ก็ย้ำอีกครั้งกันละกันว่าถ้าเกิดจะให้ get ก็ต้องเล่นให้ครบ มาดูกันต่อที่การนำเสนอ ในภาคนี้ยังคงนำเสนอความเป็น action horror ที่ยังคงให้ความหลอนน่ากลัวและก็โหดเบาๆ แต่ก็ยังคงความดุเดือดในความเป็น shooting แบบดั้งเดิมเอาไว้ แน่นอนว่าเรื่องการยิงศัตรูและชิ้นส่วนกระจุยเนี่ยก็ยังมีอยู่ ใครที่ชอบอะไรโหดๆซาดิสซาดิสก็ถูกใจภาคนี้แน่นอน แต่หลักๆแล้วในภาคนี้จะถูกนำเสนอให้เล่นแบบ co-op คุณจะเลือกได้ว่าคุณจะเล่นเป็น Point Man หรือ Fatal ก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณเล่นคนเดียวไม่มีเพื่อนมาเล่นแบบผม คุณก็ต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่ง ส่วนอีกตัวก็จะเป็นการสมมติว่าเขาจะเดินทางไปกับเรา ซึ่งมันมีผลต่อฉากจบครับระหว่าง สอง ตัวละครนี้ เล่นตัวไหนก็จะได้เห็นฉากจบของตัวละครนั้น ส่วนถ้าเกิดเล่นแบบ co-op อันนี้ก็จะวัดจากคะแนนในการเล่น ตัวละครไหนได้แต้มรวมเยอะกว่าก็จะได้ฉากจบของตัวละครนั้นไป ส่วนในเรื่องการออกแบบฉากในภาคนี้ ผมก็ต้องขอชมว่ามันดูดีใช้ได้เลย นี่น่าจะเป็นภาคเดียวเลยมั้งที่แอบมี เอ็น พี ซี วิ่งหนีตายแบบที่ยังมีชีวิต พวกการออกแบบฉากตัวเมืองที่โดนพลังของอันมาคือหลอนใช้ได้เลย มันให้อารมณ์แบบเกมไสยศาสตร์พิธีกรรม จนผมลืมไปว่านี่คือ F.E.A.R. นะเว้ย น่าจะเป็นภาคที่ออกแบบมาได้น่าสนใจจนต้องหยุดมองที่สุดแล้วมั้ง แต่ไม่ว่ายังไงฉากเริ่มกับฉากสุดท้าย ผมว่ามันก็ให้อารมณ์แบบ F.E.A.R. ภาคเก่าๆอยู่ดี ส่วนใครที่กำลังกังวลว่าภาคนี้มันจะง่ายเกินไปเหมือนภาค สอง หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องหายห่วง ในภาคนี้ถือว่า balance อะไรหลาย ๆ อย่างได้ค่อนข้างดี คือมันไม่ได้ยากเหมือนกับภาคหนึ่งแต่ก็ไม่ง่ายเหมือนภาค สอง ถ้าเล่นแบบประมาทเอาแต่เดินยิงไม่เทคนิคในการเล่นเกมเลยก็อาจจะยากเกินไป คือ เอ ไอ ในภาคนี้มันไม่ได้กากเลย พวกมันยังคงฉลาดรู้จักเข้าหากำบัง รู้จักถอยหนี และถ้าเกิดมั่นใจมันก็จะเข้าชาร์จเราทันทีเลย ถ้าเกิดเรายังอยู่ในที่เดิมๆมากเกินไป พวกมันทั้งหลายก็พร้อมที่จะยัดระเบิดใส่เราเพื่อให้เราออกจากที่กำบัง โดยรวมแล้วภาคนี้มันคือเกมที่ต้องใช้ทักษะและไหวพริบในการเล่นมากขึ้น ไม่เน้นให้เรายืนแช่อยู่กับที่นานเกินไป และก็ต้องใช้ footwork อยู่พอสมควร แถมศัตรูในภาคนี้ก็ถือว่าน่าสนใจไม่แพ้กับภาค สอง อย่างศัตรูที่ถูกเรียกว่าคานิบาล นี่คือศัตรูที่ถูกพลังบางอย่างของอันมาเข้าครอบงำ ผลคือทำให้พวกมันกลายสภาพเป็นเหมือนซอมบี้ที่วิ่งได้ และก็ไม่รู้จักเหนื่อยและก็กลัว แล้วผมก็ชอบแอนิเมชันท่าทางของไอ้พวกนี้มากๆเลยนะ ถ้าเกิดโดนยิงขาพวกมันก็จะขากระเพก แต่ถ้าเกิดโดนยิงจนขาขาด พวกมันก็จะคลานเข้าหาเราอย่างสยดสยอง แถมพวกมันมีการใช้อาวุธเช่นขว้างมีดหรือใช้ประแจในการโจมตี และที่หนักเลยคือติดระเบิดและก็วิ่งเข้าพลีชีพใส่ผู้เล่น ถือว่าเป็นศัตรูที่แอบหลอนและก็สู้ด้วยสนุกตัวหนึ่ง ผมชอบเวลาเห็นทหารกับคานิบาลมันสู้กันอะสมจริงดิ เหมือนกับเราหลงมาอยู่ในสนามรบอะไรแบบนั้นเลย และก็ไม่ใช่แค่คานิบาลที่น่าสนใจ ในภาคนี้เราจะได้เจอกับตัวที่สามารถ spawn ทหารโคลนนิ่งออกมาได้อย่างไม่จำกัดถ้าเกิดยังไม่ถูกจัดการ และก็ตัวที่อึดมากๆ สามารถหนีทะลุกำแพงได้ รวมไปถึงหุ่นยักษ์ที่เราจะได้สู้ทั้งตอนเดินเท้าและก็ขี่หุ่นยนต์ น่าเสียดายที่ในภาคนี้อันมาเธอไม่น่ากลัวเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วก็ได้ว่าทำไมเธอถึงโผล่ๆมาให้เราเจอตลอดทั้งเกม ทั้ง Point Man ทั้ง Fatal คือลูกของเธอ ดังนั้นก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องกลัวเธออีกต่อไป เว้นแต่คุณจะกลัว jump scare นะ เจอเข้าไปทีคือเหวอไปได้เหมือนกัน โดยรวมแล้วภาคนี้ก็ถือว่าเป็นภาคที่นำเสนออะไรหลาย ๆ อย่างให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น แต่ก็ยังคงคอนเซปต์ความสยองและกลิ่นอายความมัน F.E.A.R. เอาไว้ได้อย่างครบถ้วน เกมแอบยากประมาทไม่ได้ แต่ก็สามารถหาเพื่อนมาเล่นด้วยกันได้ เข้าถึงง่าย เข้าใจง่าย ศัตรูท้าทาย น่าสนใจดูเดือดและก็ดุดัน สุดยอดแล้วภาคนี้ไม่มีอะไรจะติในเรื่องการนำเสนอเลย มาดูกันต่อที่ gameplay ในภาคนี้อย่างที่ผมบอกว่าเราจะสามารถเลือกตัวละครที่จะเล่นได้ ซึ่งแน่นอนว่าทั้งสองตัวละครนี้ก็จะมีอะไรที่ต่างกันนิดหน่อย อย่าง Point Man ก็จะเหมือนกับภาคที่ผ่านมาเลย เขาคือทหารที่เจนจัดการต่อสู้ สามารถใช้อาวุธปืนและก็ระเบิดได้อย่างชำนาญและก็คล่องแคล่ว และในภาคนี้ก็สามารถวิ่งและก็กด melee เพื่อสไลด์ใส่ศัตรูหรือว่าสามารถพุ่งเข้ากำบังได้ ส่วนเฟเทลนั้นจะใช้พลังจิตสามารถยิงพลังใส่ศัตรูได้แต่ก็ใช้อาวุธไม่ได้ แต่เฟเทลนั้นก็มีพลังในการสิงสู่ศัตรูที่เป็นทหาร พอเข้าสิงปุ๊บคือจะใช้ต่อสู้ได้เหมือน Point Man เลย หรือจะใช้วิธีนี้เข้าสิงแล้วก็ระเบิดร่างศัตรูทิ้งก็ได้ ส่วนเรื่องพลัง slow motion อันนี้สามารถใช้ได้ทั้ง สอง ตัวละคร ผมเห็นที่เขาเล่น co-op มาเขาเจ๋งมากเลยอะช่วยกันเล่นช่วยกันใช้ความสามารถพิเศษของทั้งสองตัวละคร น่าเสียดายที่ผมเป็นพวก forever alone ไม่มีเพื่อนจะเล่น ใครที่จะเล่นผมก็แนะนำว่าหาเพื่อนมาเล่นน่ะมันน่าจะสนุก แต่เอาจริง ๆ แล้วการ co-op ในเกมนี้มันไม่ใช่แค่การร่วมมือกัน แต่มันคือการแข่งขันว่าที่สุดแล้วใครกันแน่จะเป็นลูกรักของอันมาในตอนท้าย ซึ่งมันจะส่งผลไปถึงฉากจบว่าเราจะได้ bad หรือว่า good อีกด้วย ผมบอกแล้วว่าเนี่ยคือเกมครอบครัว วิธีเก็บแต้มในเกมนี้ก็คือทำอะไรก็ได้ที่เกมมันกำหนดให้ เช่น challenge ต่างๆ อย่างฆ่าศัตรูด้วยระเบิด การเก็บ headshot หรือว่า kill ศัตรูด้วยมีด หรือจะทำการออกสำรวจซอกซอยและก็ลิงก์ศพตามที่เกมอนุญาตก็ได้ พอจบ mission มันก็จะคำนวณว่า mission ไหนใครได้แต้มเยอะกว่ากัน แต่จริงๆ แล้วแต้มพวกนี้ก็ไม่ได้ใช้แค่เพียงในการเลือกฉากจบ ทุกครั้งที่แต้มถึงที่กำหนด rank ของตัวละครก็จะเพิ่มขึ้น และมันก็จะส่งผลไปถึงเรื่อง status ของตัวละคร เช่น สามารถทำให้วิ่งได้นานขึ้น พลังชีวิตเยอะขึ้น เก็บกระสุนได้มากขึ้น มันก็เลยเป็นการแข่งขันกันเองว่าต้องสำรวจให้เยอะที่สุด และก็ฆ่าศัตรูให้ได้มากที่สุด ยิ่งทำยิ่งเก่งอะว่างั้นเถอะ เป็น challenge ที่กระตุ้นอยากจะให้ผู้เล่นนั้นอยากทำ เพราะยิ่งทำก็จะยิ่งเก่ง และก็จะได้เป็นลูกรัก ไม่มีความรู้สึกที่แบบว่าไม่เอาอะไม่อยากทำเล่นๆไปเถอะ อาการนี้ไม่น่าจะมีมั้งนะ ส่วนในเรื่องรายละเอียดอื่น อันนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไร เพราะนี่มันก็คือเกม shooting ธรรมดาเกมหนึ่ง คือนอกจากพลัง slow แล้วก็พลังสิงสู่ ผมก็ไม่รู้สึกว่าเกมนี้มันมีอะไรแปลกใหม่ แต่ก็อย่างที่ผมบอกอะว่ามันคือเกมที่เราต้องจริงจัง gaming ระดับหนึ่งเลยในการยิง ภาคนี้ไม่เหมือนกับภาคหนึ่งที่มี peek ซ้ายขวา แต่ก็เน้นให้เราต้องหนีเข้ากำบังมากขึ้น และการ cover หลังที่กำบังในเกมนี้มันก็ทำดีใช้ได้เลย ถ้าเกิดเราไปแอบเราก็สามารถโผล่ขึ้นมายิงได้ตลอดแค่การกดปุ่มเคลื่อนที่ และถ้าปล่อยมือเราก็จะมุดเข้ากำบังเองแบบอัตโนมัติทำได้ทุกทิศทางเลยนะ เท่าที่เป็นไปได้เลย จะซ้ายขวาหรือว่าบนก็ได้ แถมในภาคนี้เขาก็เปลี่ยนจากระบบที่ต้องใช้ยา med kit มาเป็น Regenerate Health แบบเต็มตัว ดังนั้นการเข้ากำบังเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตก็เลยเป็นอะไรที่สำคัญมากขึ้น แต่ก็อย่างที่บอกอะถึงจะสำคัญแค่ไหนก็ไม่ควรอยู่กับที่ใดที่หนึ่งนานๆ โดนระเบิดยัดตายดับคาที่แน่นอน อ๋อแล้วก็ภาคที่แล้วผมบอกไปใช่ไหมว่าเราได้ขับหุ่นยนต์น้อยไปหน่อย ภาคนี้เขาก็เลยจัดมาให้หนักแบบเต็มๆ และมันไม่ใช่ขับแบบธรรมดา มันคือการขับสู้กับหุ่นยนต์ด้วยกัน โคตรดุเดือดอะบอกเลย เรามีม่านพลัง มีเกราะ มีเลเซอร์ มีจรวด มีปืนกล แต่ศัตรูก็มีทุกอย่างเหมือนกับเราแถมรู้จักถอยหนีอีกต่างหาก การต่อสู้ด้วยอะไรแบบนี้ที่มันทรงพลังมากๆ มันก็เลยถูกวัดกันที่ชั้นเชิงล้วนๆ โคตรสนุกกับภาคนี้ ตูมตามวอดวายทั้งเกมแน่นอน แต่กับอะไรที่ผมไม่ชอบมันก็มี อย่างเช่นผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเวลาเริ่ม mission ใหม่ปืนมันต้องหาย อุตส่าห์ฟาร์มปืนที่ชอบมาได้ พอเริ่มใหม่เหลือแค่ปืนพกซะงั้น หรืออย่างโล่สุด โอ พี ในภาคนี้ที่มันกันได้เกือบทุกอย่างมันก็ดู โอ พี เกินไป เอาโล่บังแล้วก็เอาปืนกลยิง คือศัตรูจะแทบทำอะไรเราไม่ได้เลย เช่นกันว่าถ้าเกิดศัตรูมันเป็นฝ่ายถือมันก็ยากมากที่เราจะจัดการมันได้ ยังดีที่มัน nerf ให้เวลาที่ถือโล่แล้วเราวิ่งไม่ได้ ไม่งั้นก็โกงเกินไป แล้วก็ในภาคนี้เราจะสามารถถืออาวุธได้แค่ สอง ชิ้นเท่านั้น ไม่เหมือนกับ สอง ภาคก่อนที่ถือได้ตั้ง สี่ ชิ้น มันก็เลยทำให้เหตุการณ์กระสุนหมดนั้นเกิดขึ้นบ่อยมาก ถ้าเกิดเราไม่ขยันเปลี่ยนอาวุธตามสถานการณ์ แถมอาวุธในภาคนี้มันก็ดูน้อยที่สุดแล้วมั้ง ความหลากหลายในด้านอาวุธเนี่ยถือว่าดูน้อยไปเลยทั้งๆที่เป็นภาคล่าสุด สรุปแล้วภาคนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ไปกว่าภาค สอง ถ้าเกิดไม่นับการ co-op ที่แตกต่างเลยก็คือเกมมันไวขึ้น แต่ก็จริงจังมากขึ้น คือถ้าถามว่าสนุกไหม อันนี้ก็ต้องขอบอกว่าชอบกว่าภาค สอง และก็ภาคแรก มันเอาข้อดีในภาคแรกมาผสมผสานกับภาค สอง ที่เน้นตูมตามได้อย่างลงตัว คือสนุกอะไม่ผิดหวังเลยสำหรับการปิดไตรภาคในครั้งนี้ ถ้าเกิดไม่นับเรื่องคอนเทนต์กับระยะการเล่นที่มันน้อยไปหน่อยก็ตาม แต่ F.E.A.R. 3 ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งเลยที่ผมว่าสนุกและก็สะใจและก็คู่ควรในการหยิบมาเล่นมากๆ แนะนำว่าหาเพื่อนมาเล่นมันน่าจะสนุกกว่าที่ผมเล่นละมั้งนะ มาดูกันต่อที่กราฟิกและก็ performance ถ้าเกิดมองในเรื่อง particle effect อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างกับภาค สอง เอฟเฟกต์กระสุนระเบิดฝุ่นควันเรียกได้เลยว่าแทบจะ import มาจากภาค สอง เลย แต่ที่แตกต่างกันแบบชัดเจนเลยก็คือ motion และก็ความคมของภาพ ภาคนี้แม้ว่าจะดูเผินๆกราฟิกอาจจะไม่ได้โดดเด่นกว่าภาค สอง แบบทิ้งห่างอะไรแบบนั้น แต่เรื่องความสบายตาเวลามองเวลาเล่นมันก็ดูลื่นตาขึ้นแม้ว่าบรรยากาศจะไม่ได้ดูสดใส โดยรวมคือดีมากๆครับภาคนี้ไม่มีบั๊กไม่มีเกมเด้งแล้วก็ไม่ต้องวุ่นวายอะไรกับ option เยอะมันใช้ mapping ปุ่มที่เป็นมาตรฐานแล้วก็ไม่กระจายเต็มคีย์บอร์ดเหมือนกับภาคก่อนๆ สรุป F.E.A.R. 3 ถือว่าเป็นเกมที่ดีมากที่สมกับเป็นภาคสุดท้าย มันเข้าถึงง่าย co-op ได้แต่ก็ท้าทายไม่น่าเบื่อและแทบไม่มีเวลาให้พักหายใจ คือสนุกอะไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดไปมากกว่านี้อีกแล้ว น่าเสียดายที่ภาคนี้มันน่าจะสั้นที่สุดแล้วละมั้ง ถ้าเล่นแบบไม่ตายหรือว่าไม่ติดเลยก็น่าจะไม่เกิน สาม ชั่วโมงแน่ๆ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผม run แบบรวดเดียวจบเลยเพียงเวลาไม่ถึง ห้า ชั่วโมงเท่านั้น ที่ผมเล่นต่อเนื่องได้แบบนี้ไม่ใช่อะไรเลย แต่มันเป็นเพราะว่าผมมีแว่น OPHTUS Falcon นี่คือแว่นรุ่นใหม่จากทาง OPHTUS ในซีรีส์ Exalt Stainless ที่ถูกขึ้นรูปด้วยเทคนิค Laser Cut ทรี ดี วัสดุเบายืดหยุ่นใส่ได้เป็นเวลานาน และที่สำคัญเลยมันสามารถถอดประกอบเองได้โดยไม่ต้องพึ่งน็อต ห้าถึงหก ชั่วโมง รวมไปถึงการตัดต่อคลิปนี้ ผมอยู่กับ OPHTUS Falcon แบบจริงจังไม่ได้จากกันไปไหนเลย ใครที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ติดต่อกันนานๆแบบนี้ คือเหมาะมากที่จะมีไว้ครอบครอง ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อเข้าไปที่เพจ OPHTUS กันได้เลย แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ดส่วนลด Tosherorock เพื่อรับส่วนลดอีก หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับ ใส่สบายใส่ได้นานและก็ไม่ทำให้เสียสายตาแม้ว่าจะจ้องจอเป็นเวลานาน ในเรื่องนี้จะมีอะไรเจ๋งกว่า OPHTUS ไปอีกล่ะ ไม่มีอีกแล้ว โอเค สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ขอจบเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ในที่สุดก็จบกันไปแล้วกับอีกหนึ่งซีรีส์ ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบซีรีส์นี้นะ ทั้ง gameplay ทั้งเนื้อเรื่องแม้กระทั่งสิ่งที่เขานำเสนอคือไม่เลวเลย ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีภาคต่ออีกหรือเปล่าเหมือนกัน ถ้าเกิดมีจะเป็นยังไงนะ แบบผีอันมาสมจริง ฉากหลอนๆแบบสมจริง แต่ก็มี gameplay ที่ดุเดือด เฮ้ย พูดแล้วก็ขนลุกอะอยากให้มีจังเลยแนะนำว่าให้ลองไปหาซื้อมาเล่นดูทั้ง สาม ภาคเลยสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น ถ้าคุณเป็นคอ เอฟ พี เอส คุณจะต้องชอบเกมนี้แน่นอน confirm เลย ยังไงคนที่เคยเล่นแล้วก็มาบอกผมหน่อยกันแล้วกันว่ารู้สึกยังไงกับซีรีส์นี้ ส่วนสำหรับวิดีโอตัวหน้านั้น ผมจะเอาเกมไหนมาพูดถึงต่อ อันนี้ก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะครับ เอาละสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ